นี่คือหลวงปู่ศุขนะครับครูบาอาจารย์ ครับก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับนี่เป็นพิมพ์เล็กนะครับประภามณฑล พิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กนี่ตามปกตินะครับครูบาอาจารย์ผมจะ ไม่เห็นแบบองค์ไหนมีหน้ามีตานะครับที่ผ่านสายตามา ครับผมก็เลยบอกว่าพิมพ์เล็กเนี่ยในพิมพ์ประภามณฑลนะหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าเรา จะไม่มีหน้ามี ตาเหมือนกับพิมพ์ใหญ่นะครับ มีแต่แบบลำไลลำไลอย่างที่เห็นเนี่ยครับครูบาอาจารย์ดูดีๆนะครับมีแบบลำไลนิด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 อะไรเงี้ย จะไม่มีหน้าตาที่ชัดเจน ไม่เหมือนกับพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่จะมีหน้ามีตานะครับ มีหน้ามีตาชัดเจนมากบางพิมพ์บางพิมพ์ก็ไม่ชัดเจน แบบบางพิมพ์ก็ไม่มีหน้ามีตาแบบลำไรลำไรแบบนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นประภามณฑลก็มีหลายพิมพ์มีหลายบล็อกนะครับ แต่นี่เป็นบล็อกเล็กนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยถ่ายทำติดกันนี่เลยว่าบล็อกเล็ก ผมที่จะคัดออกมาถ่ายให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูได้ศึกษากันว่าเนี่ย พิมพ์หลวงปู่ศุขประภามณฑลนะครับก็มีบล็อก ที่แบบ นี้อีกบล็อกหนึ่งนะครับ ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์แยกแยะบล็อกเองลองศึกษาดูนะครับจากพระที่มีหรือว่าจาก เกจิหรือว่าจาก เซียนหรือว่าจากท่านอื่นๆดูครับ แต่ผมมีเนี่ย สี่องค์นี่แหละครับประภามณฑลเล็กนะครับที่เป็นเนื้อตะกั่วนี่สี่องค์เนี่ย ผมก็จะถ่ายติดกันไว้นะครับ ว่าเป็นบล็อกเนี้ย ไม่มีหน้ามีตานะครับประภามณฑลสังเกตแล้วไม่มีหน้ามีตา นี่แหละครับครูบาอาจารย์ถ้าจะสังเกตเนื้อพระนะครับพระเก่าเนี่ย พระเก่าพระเก็บมานี่ พระเลียนแบบไม่สามารถที่จะใกล้เคียงเลยนะครับผมว่า ทุกพระทุกเกจิทุกอาจารย์เลยนะครับเพราะพระเป็นลักษณะแบบ100 ปีนี่จะดูง่ายมากจะเก๊มาแบบเปรียบเทียบว่า ใกล้เคียงกับของจริงนี่ ไม่ถึงครึ่งนะครับถ้าใครเคยผ่านพระ แบบแท้ในลักษณะที่อายุเยอะๆมาเนี่ยมากๆเนี่ย จะว่ามันห่างมากนอกจากว่าท่านที่จะ ไม่เคยเห็นไม่เคยมีไม่เคยแบบผ่านหูผ่านตาก็อาจจะถูก แบบความแบบ เชื่อไปได้ว่าใกล้เคียงแต่การที่จริงสำหรับเซียนข้างถนนคนนี้ ที่สะสมพระรุ่นเก่าๆยุคต้นมานี่เป็นพันกว่าองค์นะครับ ก็ที่อยู่ในมือแล้วก็จากประสบการณ์มาอีก บวกแล้วก็ไม่ใช่น้อยเลยนะครับครูบาอาจารย์ ตั้งแต่เด็ก นะครับเพราะเล่นพระมาตั้งแต่เด็กรุ่นๆเลย ตั้งแต่เด็ก ยังเป็นเด็กชายอยู่เลยว่างั้นเถอะเนี่ย ครับก็เลยทำให้ผมสะสมพระหรือมีประสบการณ์จากพระค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็มีพระสะสมไว้ค่อนข้างจะ มากอยู่นะครับพันกว่าองค์นี้พระยุคต้นนี้ก็ คิดว่าน้อยคนที่ยังเหลืออยู่ในมือนะครับ แต่เรื่องที่เคยเห็นที่ผ่านหูผ่านตามาผมก็จะไม่พูดถึง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ดูคลิปที่ผมถ่ายไปทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้ก็เกือบ800กว่าคลิปแล้วผมว่าน่าจะ เห็นเนื้อพระว่าพระยุคต้นเนี่ย ดูง่ายมากนะครับ ท่านดูจากคลิปผมท่านก็สามารถที่จะ ดูพระได้ดูพระขาดเพราะเนื้อความเก่าหรือธรรมชาติของความเก่าเนี่ย เนื้อพระเนี่ยธรรมชาติที่สร้างสรรค์นี่เนื้อจะเนียนเนื้อจะละเอียดเนื้อจะไม่หยาบ จะไม่เลอะเทอะเปื้อนนะครับเหมือนกับพระเลียนแบบนะครับ เพราะพระเลียนแบบเป็นพระทำให้เก่า แล้วก็ทำให้แบบ ดูแบบ มันจะไม่เนียนจะหยาบ นะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ดูได้เลยนะครับ จากพระผมที่ถ่ายทำไปทั้งหมดเนี่ย พระยุคต้นๆเนี่ย ทั้งหมดก็ตอนนี้ถ่ายไปแล้ว800กว่าองค์หรือว่าจาก ถึง900องค์เลยมั้งผมก็ยังไม่ทราบ <laughs> ให้ท่านได้ศึกษาให้ท่านได้ดูกัน นี่ก็คือประภามลฑลไม่มีหน้ามีตานะครับพิมพ์เล็กผมยังไม่เจอ แต่ว่ามีแบบ ปากหรือตาที่ล่ำไหลล่ำไหลแค่นั้นเองครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับครูบาอาจารย์ศูนย์พระ ARL ครับสวัสดีครับ